สวัสดีครับผมอิทธิพลชาแนลนะครับ วันนี้ มารีวิว มันสำปะหลังนะครับ เป็นการทดลองปลูกนะครับ ทดลองปลูกในที่นาของผมเองนะครับ พื้นที่ก็1 ไร่ 2 งานนะครับ พื้นที่ที่ปลูกนะครับ ตรงนี้ทำไมถึงอยากปลูกมันนะครับ หญ้ามันเยอะ นะครับ นี่ครับแถวนี้จะหญ้าเยอะก็เลยปลูกมันในช่วงที่เราเก็บเกี่ยวข้าวออกแล้วนะครับ ปลูกมันลองดูแล้วก็มันก็ราคาก็ ถือว่าดีอยู่นะครับ ก็ปลูกทดลองดูนะครับ เป็นมัน พันธุ์นะครับ เกษตรเทอร์โบหรือว่าเกษตรยักษ์นะครับ แล้วแต่คนจะเรียกนะครับ เกษตรยักษ์ ผมปลูกระยะห่างนะครับ 70นะครับ ระยะห่าง 70นี่นะครับ ยกล่องใหญ่ล่องสูงนะครับ เดี๋ยวไปดูครับ นี่ครับ กำลังจะแตกนะครับกำลังแตก ประมาณ 10 กว่าวันแล้วนะครับ กำลังแตก นี่ครับมาดูครับว่ากำลังแตก นี่นะครับ นี่ครับกำลังแตก แถวนี้เป็นดินทรายนะครับ ทรายปนดินเหนียวนะครับ รอดูว่าผลผลิตจะเป็นยังไงนะครับ จะเป็นมันระยะสั้นนะครับ 6-7 เดือนนะครับ ก็จะได้ 6-7 เดือนแค่นั้นครับ ก็จะ เก็บเกี่ยวผลผลิต เพราะว่า เป็นพื้นที่ นานะครับ ปลูกในที่นา นี่นะครับ ปลูกเพื่อได้พรวนดินด้วยนะครับ ได้พรวนดิน ตรงนี้มันหญ้าเยอะ รู้สึกว่าหญ้าจะเยอะก็เลยจะปลูกเพื่อได้พรวนดินแล้วก็ ทดลองดู ว่า1 ไร่ 2 งานนะครับ จะได้กี่ตันนะครับ นี่ครับ หญ้า เนี่ยครับดูหญ้าเยอะมากครับ เก็บออก แล้วก็จะเอาใส่กระสอบไป ทิ้งข้างนอกนะครับ เผาทิ้งเลยนะครับ นี่กำลังแตกกำลังสวยครับ กำลังแตก นี่ ดูนะครับ นี่ฝั่งที่ปลูกต้นไม้นะครับ ฝั่งนั้นที่ปลูกต้นไม้ มีอ้อยด้วยนะครับ ผมเสียบลึกอยู่นะครับ เพราะว่า ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งนะครับ กลัวมันไม่ ติดนะครับ เสียบลง ลึกตัดประมาณ1 ฟุตนะ1 ไม้บรรทัดนะครับ ท่อนพัน อย่าเพิ่งทำเยอะครับ ทดลองดูก่อน เพราะทำเยอะจะทำไม่ไหว ทำ ใช้เวลาว่าง จากการทำงาน แล้วก็มาปลูกทิ้งไว้ครับ1 ไร่ 2 งานนะครับ กำลังสวยครับ เดี๋ยวรอติดตามนะครับ จะลงคลิปเป็นระยะนะครับ ว่าจะเป็นยังไง จะได้ผลผลิตเยอะขนาดไหน1 ไร่ 2 งานจะทำได้กี่ตันนะครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับ คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ